แม่ไข่เจียวร้านน้าไก่อร่อยไหมครับลูก
อาจารย์ทำแบบนี้
อือฮึทำแบบ
มันก็ออกแล้วอ่ะ ใช้ซ้ำขึ้นแล้ว
Atom ชอบกินไข่เจียวร้านน้าไก่ไหมครับ
อะไรครับ
ไข่เจียวร้านน้าไก่อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ร้านน้าไก่ ใช่ไหม
ใช่
กรอบไหมครับลูก
กรอบ
กรอบไหมครับ
กรอบครับ
กรอบที่สุดไหมลูก
ที่สุด
และอร่อยไหมลูก
อร่อยด้วย
หรอ
ครับ
โกหกมาม่าไหมครับ
ไม่
จริงเหรอ
จริงครับ
พูดจริงๆไหมจริงใจไหมพูดแบบจริงใจใช่ไหมครับ
ป๊าป๊าด้วยมาม่าด้วย
จ้ะ ใช่
It's delicious. How delicious. Wow. น้องคะ ขอถ้วยน้ำปลาพริกถ้วยหนึ่งแล้วก็ถ้วยเปล่าถ้วยหนึ่งนะขอบคุณนะคะ อร่อย ว้าว
ถ้าทำให้ใครก็ได้อะ
Crocodile ครับ
บรรยากาศดีมาก You eat.
มาม่าครับ
ครับ
ผสมน้ำว่าเย็น
เย็นเหรอ บรรยากาศดีมาก